ฮีทซิงค์ดีไซน์เท่ดับความร้อนได้สบายในราคาสุดประหยัด วันนี้นะคะครีมก็อยู่กับชุดระบายความร้อนด้วยลมจากแบรนด์ ID Cooling ค่ะ ที่บอกได้เลยนะคะว่าแบรนด์นี้เนี่ยสินค้าของเขาทำออกมาได้ราคาน่ารักสุดๆเลยแหละ ก่อนหน้านี้นะคะครีมก็เพิ่งรีวิวไปค่ะกับชุดน้ำปิดที่มีหน้าจอบอกค่าสถานะต่างๆได้ไป บอกเลยนะว่าตัวนั้นเนี่ยสวยมากและก็น่าใช้สุดๆมาต่อกันที่ซิงค์ลมกันบ้างดีกว่านะคะ ซึ่ง 3 ตัวนี้นะคะที่อยู่กับครีมเนี่ยเขาจะอยู่ในซีรีส์ FROZN นั่นเองค่ะ จะมีตั้งแต่ FROZN A410 Black FROZN A610 Black นะคะ แล้วก็พี่ใหญ่สุดเลยก็คือ FROZN A620 Black ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่มี Heatsink 2 Tower นั่นเองนะ และคิมก็เชื่อเลยนะคะว่าเพื่อนๆที่เล่นคอมบ่อยๆเนี่ยคงมีความคิดที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของคอมพิวเตอร์ให้ดีขึ้นหรือว่าสวยขึ้นแน่นอนค่ะ ซึ่งการที่เราเปลี่ยนชุดระบายความร้อนนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งค่ะ ที่ราคาไม่แพงและสามารถทำได้เดี๋ยววันนี้นะคะครีมจะมาเปรียบเทียบสเปคของทั้ง 3 ตัวให้ดูเลยว่า ตั้งแต่ประสิทธิภาพของเขาเป็นยังไงนะคะ หรือว่าดีไซน์ต่างๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ดีไซน์ของเขานะคะจะมาในธีมเดียวกันค่ะ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมีลวดลายเทาตัดดำนะคะ มีการสกรีนค่ะเป็นชื่อ FROZN แบบนี้ด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมีความดุดันค่ะ แต่ดูแล้วเนี่ยก็ยังมีความเรียบหรูตัวฟินระบายความร้อนของทั้ง 3 รุ่นนะคะทำออกมาได้มีความถี่กำลังดีค่ะ ซึ่งจะช่วยในการระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนหน้าสัมผัสของเขาเนี่ยก็จะเป็นทองแดงค่ะ ที่มีความเรียบพอสมควรเลยแหละและในส่วนที่เขาแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ก็คือในเรื่องของขนาดในแต่ละรุ่นนั่นเอง อย่าง FROZN A410 Black นะคะ ที่เป็นรุ่นเล็กสุดของเขาเนี่ย ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Heatsink แบบ 1 Tower นั่นเองค่ะ ขนาด Dimension ของเขานะคะ ความยาวค่ะอยู่ที่ 120 มิล กว้างอยู่ที่ 73 มิล และสูง 152 มิลค่ะ ต่อมานะคะก็คือ FROZN A610 Black นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Heatsink 1 Tower เหมือนกัน แต่ว่าเขาเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยจากรุ่นเมื่อกี้นั่นเองค่ะ ซึ่งขนาด Dimension ของเขานะคะ ยาวจะอยู่ที่ 120 มิลค่ะ ความกว้างนะคะ 92 มิล แล้วก็ความสูง 155 มิลนั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ต้องการ Heatsink ที่ดูเต็มขึ้นมาหน่อยบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะ แต่ถ้าหากดูแล้วยังไม่เต็มสะใจเพื่อนๆนะคะ คิมก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ FROZN A620 Black นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น Heatsink แบบ 2 Tower มีพัดลมมาให้ 2 ตัวบอกเลยว่าใหญ่แล้วก็เต็มสะใจเพื่อนๆแน่นอนนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยขนาด Dimension ของเขานะคะ ความยาวค่ะก็จะอยู่ที่ 120 มิล ความกว้างนะคะ 140 มิลค่ะ แล้วก็ความสูง 154 มิลนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยกลัวไปว่าซื้อไปแล้วเนี่ยมันจะติดแรมหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะเขาสามารถที่จะขยับในส่วนของพัดลมได้ไม่ติดแรมแน่นอนค่ะ ซึ่งขนาดข้อ heat pipe นะคะของเจ้า A620 แล้วก็ A610 เนี่ยเขาจะมีมาให้ถึง 6 เซตด้วยกันนะคะ และก็จะมีขนาดที่ใหญ่พอสมควรเลยนะ จะแตกต่างจากเจ้า FROZN A410 นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมี heat pipe มาให้แค่ 4 เส้นเท่านั้นค่ะ แต่ก็ถือได้ว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะคะ เพราะเขามีค่า TDP ถึง 220 วัตต์ค่ะ ดีกว่า heatsink ที่ติดมากับ CPU แน่นอน และค่า TDP นะคะของ FROZN A610 แล้วก็ A620 เนี่ยจะอยู่ที่ 250 วัตต์ค่ะ แล้วก็ 270 วัตต์นะคะ ซึ่งครีมถือได้ว่าเหมาะมากๆเลยค่ะ กับคนที่ต้องการการระบายความร้อนดีๆ เพราะว่าค่า TDP ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยแหละ ในส่วนของซ็อกเก็ตที่รองรับนะคะ เขาก็สามารถที่จะรองรับ CPU ได้ทุกซ็อกเก็ตเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Intel 1700 หรือว่า AMD 5 นั่นเองค่ะ และการติดตั้งของเขาเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยแหละ หากเพื่อนๆติดตั้งไม่เป็นนะคะ เขายังมีคู่มือในการติดตั้งมาให้ด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ Heatsink จาก ID Cooling ทั้ง 3 รุ่นนะคะ ในซีรีส์ของ FROZN ค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะอัปเกรดประสิทธิภาพการระบายความร้อนเนี่ยให้ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ มากกว่า Heatsink ที่ติดมากับตัว CPU ค่ะ นอกจากเราจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานแล้วนะคะ ดีไซน์ของเขาเนี่ยก็ยังมีความสวยเท่แล้วก็ดุดันสุดๆแหละ ส่วนราคาของเขานะคะ เจ้า FROZN A410 Black ตัวนี้จะอยู่ที่ 990 บาทค่ะ A610 Black นะคะ 1,790 บาท แล้วก็ A620 Black นะคะ 2,190 บาท ทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ รับประกันให้ถึง 2 ปีเลยแหละสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.jib.co.th นะคะ แล้วก็ Line @jibonline สั่งครบ 3,000 มีบริการส่งฟรี 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ